สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้องไบโอเทคครับผมนะครับนะฮะวันนี้ผมอยู่กับสุดยอดพ่อพันธุ์ดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งสิงห์บุรีครับนะ นี่คือเจ้าเพชรเมืองสิงห์ครับนะ นะดูครับนะใบใหญ่ๆใบโตๆตอนนี้โครงสร้างใหญ่โตมโหฬารครับนะ นะดูครับเม็ดสีนี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดครับนะ นะบั้นท้ายสวยๆนะครับนะผู้หางดำสนิทครับนะหางยาวเกือบลากพื้นครับนะ ตะนอกตั้งตรงลำตัวยาวครับนะใบใหญ่ๆใบกว้างๆนะครับนะนี่ไม่ได้ตัดต่อนะครับนะคลิปสดๆกันเลยนะครับนะทรงหูพิมพ์นิยมครับนะคิดถึงพ่อดวงตะวันเลยตัวนี้นะครับนะ นะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้คือตัวแทนของดวงตะวันห้าล้านเลยนะครับนะ นะตะนอกตั้งตรงลำตัวยาวครับนะ นะ กระบาลกลมมนครับนะ นะดูครับตัวนี้โอ้หลังนี้แบบเป็นกระดานเลยครับนะ ใหญ่ยักษ์ขึ้นเยอะครับตัวนี้นะครับนะตอนนี้น้ำเชื้อชุดละ สามพัน ครับนะชุดละ ห้าพัน นะครับตัวตีครับ น้ำเชื้อชุดละ ห้าพัน ครับนะถ้ามารับถึงที่ถึงฟาร์มครับแถมให้ไปเลยนะ นะชุดหนึ่งครับนะสิบนะสิบแถมห้าครับสิบห้าหลอดครับนะ นะก็ถือว่าตัวนี้ก็เป็นอีก หนึ่งทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรนะครับนะเรื่องของหูนี้ต้องยกให้เขาเลยนะใบตัวนี้ งอกออกมาเรื่อยๆครับนะแล้วก็เม็ดสีนะครับที่สำคัญนะครับนะเขาเป็นวัวที่เม็ดสีดีมากนะครับนะใครต้องการเติมเม็ดสีนะครับนะนะเติมใบยาวๆครับนะตัวนี้นะครับนะ ไม่ผิดหวังนะครับนะนี่เลยตัวจริงเสียงจริงตัวนี้อายุสิบ สามสิบเอ็ดเดือนครับตอนนี้นะสามสิบเอ็ดเดือนนะครับ นะท้ายสวยๆครับนะลำตัวใหญ่ยาว โอเคครับฝากติดตามด้วยครับนะสำหรับเจ้า เพชรเมืองสิงห์ของสมเจตฟาร์มนะครับนะ นี่เลยพี่สมเจตสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้น้ำเชื้อชุดละ ห้าพัน
ห้าพัน
สิบแถมห้า
แถมห้า
นะครับนะฮะ อีกไม่กี่เดือนนี้ลูกก็จะโตมาแล้วใช่ไหมครับชุดแรก
น่าจะไปปลายเดือนหน้า
ครับผม
ปลายปลายกันยาเนี่ย
ครับ
น่าจะมีทยอยออก
นะฮะน่าจะน่า
ตัว ของ ที่ผสมไว้ก็คือของ
ครับ
พี่ทันอ่างทอง
ครับ
ผสมไว้ตัวแรก
อ๋อครับเอ่อตอนนี้น้ำเชื้อเอ่อชุดละ ห้าพัน เนาะนะสิบแถมห้า
ครับ ครับ
ถ้าใครสนใจมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
แปด ห้า หนึ่ง
เจ็ดเก้าสามแปดครับ
เจ็ด เก้า สาม แปด
ครับ
โอเคขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ